สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูน้ำพิมพิชาเขียวจีนนะคะ โรงเรียนเทศบาลตะโหมดกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย รายวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ คุณครูผู้สอนก็คือครูเพ็ญพิชาเขียวจีนนะคะ หรือนักเรียนเรียกว่าคุณครูน้ำนั่นเองค่ะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องอะไร คุณครูก็ได้แจ้งกับนักเรียนไปแล้วเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ วันนี้เราเรียนรู้กันบทที่ห้าคือเรื่องชีวิตใหม่ เป็นไงกันบ้างคะ นักเรียนไปอ่าน ไปอ่านมาล่วงหน้าหรือยัง คุณครูได้สั่งให้นักเรียนไปอ่านกันมาแล้วนะคะ เพื่อที่จะมาทำแบบฝึกหัดมาคุยกัน มาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันกับครูในสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้หนังสือที่เราจะใช้นะคะ ก็จะมีสองเล่มด้วยกันก็คือหนังสือ ภาษาพาทีนะคะ แล้วก็จะเป็นหนังสือทักษะภาษาที่เราทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ในหนังสือภาษาพาทีนะคะ นักเรียนเปิดไปในบทที่ห้านะคะ เรื่องชีวิตใหม่ เรื่องชีวิตใหม่หน้าไหนเอ่ย เรื่องชีวิตใหม่นักเรียนเปิดไปหน้าที่เจ็ดสิบค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะ รู้จักคำนำเรื่องคำเหล่านี้ก็คือเราต้องอ่านออกและก็เขียนให้ได้นะคะ ในบทที่ห้าจะมีรู้จักคำนำเรื่องนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเปิดในหน้าที่เจ็ดสิบนะคะ แล้วก็อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ คำที่หนึ่ง คู่ ตู้ ซื้อ ก้าว อ่าน ชิม เงิน ส้ม กะทิ น้องชาย มะม่วง เปิดหน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปก็จะเป็นผักบุ้ง บะหมี่ ขับรถ ก๋วยเตี๋ยว เป็นไงคะ อ่านตามแล้วก็ชี้ไปด้วยนะคะ เครื่องเขียน น้อยหน่า ธนาคาร มะพร้าวอ่อน ไอศกรีม เย็นตาโฟ เครื่องปรับอากาศ คำเหล่านี้นะคะ ก็จะมีอยู่ในบทเรียนทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไป อุ่ม แลก เยี่ยม เที่ยว เมือง เพิ่ม นักเรียนอ่านตามครูนะคะ ส่วน ธุระ รู้สึก ชายป่า เดี๋ยวเดียว ตื่นเต้น ต้มยำ โอกาส ตาหวาน อย่างไร บัตรแข็ง เย็นเฉียบ วิตามินเอ จุดนัดพบ จุดพักช้าง เจ้าหน้าที่ อ่านี้จะเป็นรู้จักคำนำเรื่องทั้งหมดนะคะ เป็นคำ เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องชีวิตใหม่ ซึ่งนักเรียนต้องอ่านออกและนักเรียนต้องเขียนได้ เขียนอย่างถูกต้องนะคะ อ่าเปิดเปิดหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่เจ็ดสิบสอง เราจะไปเนื้อเรื่องชีวิตใหม่เป็นอย่างไรกัน ใครที่อ่านแล้วก็อ่านไปพร้อมๆกับครูอีกรอบนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปร่วมช่วยกันทำแบบฝึกหัดนะคะ ตอนท้ายคลิปนะคะ ตอนสายสาย อันนี้เป็นไม้ยมกนะคะ เราต้องซ้ำสองรอบนะคะ สายสาย ขบวนช้างมาถึงจุดนัดพบที่หมู่บ้านชายป่า ลุงวันพี่ชายของควานโพ ลุงวันเป็นพี่ชายของควานโพ ขับรถมารับใบโบกใบบัว ไปส่งที่ปางช้างหลวงก่อน ส่วนช้างเชือกอื่นๆรออยู่ที่นี่ ต่อไป ภูผาและน้ำใสขอเล่นกับเพื่อนช้างก่อนขึ้นรถ เมื่อนั่งรถแล้วทั้งช้างทั้งคนยังคงเล่นกันอย่างสนุกสนาน ภูผารู้สึกสบายใจขึ้น เมื่อคิดว่ามาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำ ถ้าคิดถึงเมื่อไรก็มาเยี่ยมกันได้ ที่ปางช้างหลวง เจ้าหน้าที่รู้จักดาราช้างน้อย ผู้นี้ดี ตั้งแต่แสดงงานช้างที่จังหวัด ก่อนจะเดินเข้าโรงเรียน ใบโบกและใบบัวใช้งวงกอดภูผา เปิดหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่เจ็ดสิบสาม แล้วค่อยๆก้าวเดินช้าๆตามเจ้าหน้าที่ไป หันมามอง ไม่ชูงวง ไม่โบกหู ไม่แกว่งหาง ไม่ร้องเอิ๊กเอิ๊ก แอ๊กแอ๊ก มีแต่เสียงโป๊กเป๊กและกรุ๋งกริ๋งเท่านั้น ลุงวันเข้าใจว่าเด็กๆรู้สึกอย่างไร จึงหันมาชวน ไป ไปเที่ยวในเมืองกัน ไปดูอะไรสนุกสนุก หาอะไรอร่อยอร่อยกินกันดีกว่า ไปไปขึ้นรถ ผู้ใหญ่ขอแวะทำธุระที่ธนาคารก่อน เด็กๆตื่นเต้นมาก เพราะไม่เคยไป ในธนาคารเย็นเฉียบ เพราะมีเครื่องปรับอากาศ พ่อของเด็กทั้งสองคนหยิบบัตรแข็งสอดเข้าไปในตู้ กดปุ่มโน้นปุ่มนี้ เปิดหน้าต่อไปนะคะ เดี๋ยวเดียวได้เงินออกมา เด็กๆอยากรู้ว่าเงินออกมาได้อย่างไร ทุกคนอยากกินก๋วยเตี๋ยว เพราะนานๆจะได้มีโอกาสกินของชอบ ผู้ใหญ่สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ภูผาสั่งบะหมี่แห้ง ผู้ใหญ่สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ภูผาสั่งบะหมี่แห้ง แต่น้ำใสสั่งเย็นตาโฟ แล้วบอกว่าดีนะ ได้กินผักบุ้ง มีวิตามินเอด้วย ตาจะได้หวานไง แล้วทำท่าตาหวาน ทุกคนเลยได้หัวเราะกัน มื้อนี้พ่อของภูผาขอเป็นเจ้ามือ อ่า อันนี้นะคะในวงที่เขามีการสนทนากันมีใครบ้างให้สังเกตนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอแบบฝึกหัดนะคะ เปิดหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่เจ็ดสิบห้า พ่อของน้ำใสไม่ยอมน้อยหน้า พาทุกคนไปเลี้ยงไอศกรีมที่ร้านใกล้ๆ ไอศกรีมมีหลายรส ทั้งรสทุเรียน กะทิ มะพร้าวอ่อน มะม่วง และส้ม ใครอยากกินอะไรสั่งเอง พอชิมคำแรก ภูผาพูดขึ้นว่า อร่อยกว่าน้ำแข็งกดนะน้ำใสนะ ภูผาพูดขึ้นนะคะว่าอร่อยไอศกรีมนั้นอร่อยกว่าน้ำแข็งโกดนะน้ำใส น้ำใสพยักหน้าเห็นด้วย แล้วสั่งเพิ่มอีกคนละถ้วย ภูผาและน้ำใสขอไปร้านหนังสือ เพื่อซื้อเครื่องเขียนและหนังสือที่ชอบ ทั้งสองคนใช้เวลา เปิดหน้าต่อไปนะคะ ใช้เวลาเลือกหนังสืออยู่นาน ต่างคนต่างซื้อหนังสือไม่ซ้ำกัน จะได้แลกกันอ่าน หมดเวลาแล้ว ลุงวันต้องขับรถไปส่งน้องชายและควานมิ่งที่จุดพักช้าง เพื่อจะได้เดินทางไปทำงานต่อ ส่วนเด็กๆต้องค้างคืนที่บ้านลุงวัน เพราะวันรุ่งขึ้น ลุงวันจึงจะไปส่งเด็กๆกลับบ้านได้ ใบโบกและใบบัวมีชีวิตใหม่ อ่านี้ก็น่าจะเป็นที่มาของเรื่องมีชีวิตใหม่นะคะ ภูผาและน้ำใสก็มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกัน ทีนี้นะคะ เมื่อเนื้อเรื่องจบไปแล้วเป็นเรื่องเป็นมาอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูในแบบฝึกหัดกันนะคะ ในแบบฝึกหัดนะคะ สามารถทำให้นักเรียนเข้าใจเรื่องมากขึ้น เพราะเขาจะสรุปนะคะ แล้วก็มีการถามตอบเพื่อนนักเรียนจะได้โต้กลับไปทบทวนเพื่อที่จะตอบแบบฝึกหัดนะคะ พนักงานของครูนะคะ ก็จะมีแบบให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือแบบฝึกทักษะภาษาหน้าที่ สี่สิบสามถึงสี่สิบแปด นะคะ แต่วันนี้คุณครูบอกแล้วว่าเราจะมาทำพร้อมกัน แล้วคุณครูจะเฉลยนะคะ สามหน้าด้วยกันนะคะ ที่คุณครูจะเฉลยก็คือหน้าที่แบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบห้า นะคะ ที่เหลือสามหน้าให้เรียนทำเป็นการบ้านนะคะ อ่าแบบฝึกหัดที่ห้า เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ หลังจากที่เราอ่านเนื้อเรื่องกันจบแล้ว อ่าแบบฝึกหัดบทที่ห้านะคะ อ่าข้อที่หนึ่งถามว่าใครขับรถมารับใบโบกและใบบัว อ่านที่นักเรียนอ่านไปเมื่อกี้นักเรียนทราบไหมคะ ใครเป็นคนขับรถมารับใบบัว ใบโบกและใบบัว อ่าตอบนะคะก็คือลุงวันนั่นเองค่ะ ลุงวันขับรถมารับใบโบกและใบบัวนะคะอ่าต่อไปข้อที่สองคนขับรถรับใบโบกและใบบัวไปส่งที่ไหนอ่าคนขับรถที่รับใบโบกและใบบัวเขาไปส่งที่ไหนคะอ่าเปิดกลับไปดูนะคะ ถ้าเรียนตอบไม่ได้เปิดกลับไปดูในเนื้อเรื่องนะคะอ่าไปส่งที่ปางช้างหลวงนะคะอ่าต่อไปข้อที่สามทำไมเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนช้างจึงรู้จักใบโบกและใบบัวอ่าทำไมเจ้าหน้าที่ได้รู้จักใบโบกและใบบัวนะคะ เพราะใบโบกกับใบบัวเป็นอะไรคะ คุณครูได้ขีดเส้นไว้แล้วเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นคำตอบเพราะเป็นอะไรคะอ่าเป็นดาราช้างน้อยนะคะอ่าก็ดารานั้นก็คือจะเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมคะของผู้คนนะคะ ดาราจะเป็นคนดังนะคะ มีคนรู้จักมาก ต่อไปข้อที่สี่ก็คือผู้ใหญ่ไปเบิกเงินที่ไหนคะอ่าโดยปกติแล้วเราไปฝากเงินแล้วเราไปเบิกเงินที่ไหนคะ ที่โรงเรียนไหม หรือว่าที่โรงพยาบาลอ่าเราจะไปเบิกเงินกันที่ธนาคารนะคะอันนี้ครูเฉลยแล้วนักเรียนทำได้เลยค่ะมีทั้งหมดสี่ข้อนักเรียนตอบไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ ถ้านักเรียนเขียนไม่ทันนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปหรือว่าแคปหน้าจอไว้นะคะอ่าต่อไปหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่สี่สิบสี่นะคะ ข้อที่ห้าภูผาและน้ำใสขอไปซื้ออะไรที่ไหนจากเนื้อเรื่องเมื่อกี้ภูผากับน้ำใสขอไปซื้ออะไรนะคะ แล้วก็ไปซื้อที่ไหนนะคะอ่าไปซื้ออะไรคะ ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไหมอ่าไม่ใช่นะคะ ไปซื้อหนังสือนะคะ ไปซื้อหนังสือแล้วก็เครื่องเขียนนะคะอ่าถ้าซื้อหนังสือกับเครื่องเขียนเราจะไปซื้อที่ไหนคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวไหม ร้านซ่อมรถไหมอ่าไม่ใช่นะคะ เราก็ต้องไปซื้อที่ร้านหนังสือนั่นเองค่ะอ่าเสร็จแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้านะคะ นักเรียนลอกคำตอบลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเขียนหมายเลขนะคะ เขียนเป็นหมายเลขหน้าข้อความตามลำดับเรื่องนะคะอ่ามันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะอ่าให้นักเรียนใส่หมายเลขหนึ่งถึงห้าโดยใส่เลขไทยนะคะอ่าอันที่หนึ่งเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันก่อนนะคะ ใบโบกและใบบัวใช้งวงกอดภูผาแล้วค่อยๆก้าวเดินช้าๆตามเจ้าหน้าที่ไป ข้อที่สองดีนะได้กินผักบุ้งมีวิตามินเอด้วยตาจะได้หวานไงอันนี้เป็นเครื่องหมายคำพูดนะคะเป็นเครื่องหมายแสดงว่ามีคนพูดประโยคนี้ขึ้นมานะคะต่อไปภูผารู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อคิดว่ามาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำต่อไปเหตุการณ์ต่อไปก็คือใบโบกและใบบัวมีชีวิตใหม่ภูผาและน้ำใสก็มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกันอันนี้นะคะน่าจะเป็นประโยคสุดท้ายเลยนะคะเมื่อกี้ที่เราเจอนะคะต่อไปในธนาคารอากาศเย็นเฉียบเพราะมีเครื่องปรับอากาศเครื่องปรับอากาศก็คือแอร์นั่นเองนะคะทีนี้ลำดับที่หนึ่งลำดับที่หนึ่งก็จะเป็นอันไหนคะลำดับที่หนึ่งใบโบกและใบบัวใช้งวงกอดภูผาแล้วค่อยๆก้าวเดินตามเจ้าหน้าที่ไปใช่ไหมคะอันนี้เป็นลำดับที่หนึ่งนะคะต่อไปลำดับที่สองลำดับที่สองก็จะเป็นภูผารู้สึกสบายใจอ่าครูขึ้นหมดเลยอ่าครูขึ้นหมดเลยนะคะลำดับที่สองก็คือภูผารู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อคิดว่ามาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำต่อไปลำดับที่สามที่เกิดขึ้นในเรื่องก็คือในธนาคารอากาศเย็นเฉียบเพราะมีเครื่องปรับอากาศนะคะต่อไปลำดับที่สี่ก็คือดีนะได้กินผักบุ้งมีวิตามินเอด้วยตาจะได้หวานไงต่อไปลำดับสุดท้ายที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ก็คือใบโบกและใบบัวมีชีวิตใหม่ภูผาและน้ำใสก็มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกันนะคะเสร็จแล้วนะคะหน้าที่หน้าที่สี่สิบสาม สี่สิบสี่และสี่สิบห้านะคะถ้านักเรียนทำไม่ทันนักเรียนแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะหรือว่านักเรียนคิดว่านักเรียนจะไม่แคปหน้าจอนักเรียนแค่ไปอ่านเนื้อเรื่องแล้วมาตอบใหม่หรือว่านักเรียนเข้าใจแล้วสามารถทำแบบฝึกเองได้ก็โอเคนะคะแบบนี้นะคะเป็นเรื่องที่น่ายินดีอ่าต่อไปอันนี้ที่ครูฝากเป็นการบ้านนะคะในหน้าที่สี่สิบห้าอันนี้นักเรียนดูภาพนะคะภาพมันก็จะมีอยู่ในหนังสือนะคะเมื่อกี้นะคะที่คุณครูวงไว้มีอยู่สามคนอ่าในนี้มีใครบ้างในนี้มีใครบ้างคะเดี๋ยวครูเฉลยหน้านี้อีกหนึ่งหน้าก็ได้นะคะในนี้ก็จะมีผู้ใหญ่สามคนหนึ่งสองหนึ่งสองแล้วก็สามนะคะแล้วก็มีเด็กอีกสองคนผู้ใหญ่สามคนนี้ก็จะมีใครบ้างคะอ่าคนที่หนึ่งก็จะเป็นควานโค ควานโพแล้วก็ต่อด้วยควานมิ่งนะคะ แล้วก็คนที่สามก็คือลุงวัน ควานนี่ก็คือคนที่เลี้ยงช้างนั่นเองค่ะ เขาจะเรียกว่าควาน ต่อไปมีเด็กสองคนก็จะมีเด็กสองคนนั่นก็จะเป็นน้ำใสและก็ภูผาอ่าสองคน อันนี้น้ำใสอันนี้ภูผานะคะ อ่า แล้วทีนี้เขานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกัน แล้วก๋วยเตี๋ยวที่ผู้ใหญ่สั่งนั้นก็จะเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำใช่ไหม อ่า ต่อไปก๋วยเตี๋ยวที่เด็กๆสั่งก็คืออาจจะเป็นบะหมี่แห้ง อ่า บะหมี่แห้งนี้ก็จะเป็นน้ำใสนะคะ น้ำใสสั่งบะหมี่แห้งนะคะ น้ำใส ต่อไปนะคะ เป็นเย็นตาโฟ อ๋อครูขอโทษค่ะ บะหมี่แห้งอันนี้นะคะ ภูผานะคะ ภูผาสั่งบะหมี่แห้งนะคะ อ่า ภูผาสั่งบะหมี่แห้งนะคะ อ่า ต่อไป เย็นตาโฟ ต่อไปเย็นตาโฟ อันนี้น้ำใสนะคะ สั่งเย็นตาโฟที่เขานั่งรับประทานกันตามภาพเลยนะคะ อ่านี้ถ้านักเรียนเห็นภาพนี้แล้วนักเรียนก็สามารถนำมาเขียนเป็นบทความ เป็นเรียงความ เป็นข้อความได้นะคะ บรรยายภาพนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะเรียนในช่วงป สาม ป สี่นะคะ ตอนนี้นักเรียนเรียนแค่แต่งประโยคจากภาพใช่ไหม อ่าอันนี้ที่ครูเฉลยไป ทีนี้เหลือสอง อ่า ทีนี้แบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องทำเองนะคะ ก็จะเหลือสามหน้าด้วยกันก็คือหน้าที่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด และ สี่สิบแปด นะคะ อ่าอันนี้ก็ไม่ยากนะคะ นี่อ่ามันจะเกี่ยวข้องกับในเนื้อเรื่องที่เราอ่านทั้งหมดเลยเมื่อกี้นะคะให้เขียนชื่อรสไอศกรีมนะคะ ที่กำหนดลงในช่องว่างและเขียนชื่อรสที่ชอบพร้อมบอกเหตุผลที่ชอบเพราะอะไรนะคะ อ่าไอศกรีมเลือกรสนะคะอ่าก็จะมีรสทุเรียน รสน้อยหน่ารสมะม่วง รสส้ม รสกะทิ รสมะพร้าวอ่อนนะคะให้เรานำคำเหล่านี้มาเติมในไอศกรีมนะคะ ให้ครบทั้งหกไอศกรีมนะคะอ่าแล้วก็บอกว่าฉันชอบไอศกรีมรสอ่านักเรียนชอบไอศกรีมรสอะไรอ่าอย่างเช่นครูชอบไอศกรีมรสกะทินะคะ เพราะอะไร เพราะมันหวาน มันมันหอม แล้วก็น่ารับประทานอะไรก็แล้วแต่นะคะเมื่อนักเรียนชอบรสทุเรียนก็ให้ใส่ลงไปแล้วก็ให้ใส่ว่าชอบเพราะอะไรนะคะ อ่าหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ หน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเมื่อกี้เช่นกัน ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกนะคะ หน้าชื่อสิ่งที่นักเรียนต้องการให้ใส่ในอาหารต่อไปนี้นะคะ มันจะมีบะหมี่แห้ง เย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ อ่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ผู้ใหญ่สั่งรับประทานกันใช่ไหม เย็นตาโฟที่น้ำใสสั่งเมื่อกี้ในเนื้อเรื่องนะคะ แล้วก็บะหมี่แห้งที่ภูผาสั่งนะคะ อ่าแล้วใน ก๋วยเตี๋ยวทั้งสามนี้นะคะเขาใส่อะไรบ้างให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกในถ้วยนะคะ อ่าอันนี้ นักเรียนก็จะรู้อยู่เพราะว่าหลายๆคนนะคะก็กินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ หน้าสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการเรียงตัวอักษรให้เป็นคำที่มีความหมายนะคะอันนี้เป็น ตัวอักษรที่เขากำหนดมาให้แบบสลับกันไปมานะคะแล้วนักเรียนมาเรียงใหม่ลงใน นี้นะคะในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะอันที่หนึ่งเป็นอะไรคะ อันที่หนึ่งน่าจะเป็นวิตามินนักเรียนก็เอาวอแหวนมาใส่ในนี้นะคะสระอีอาแล้วก็ใส่ต่อไปให้ครบนะคะอันที่สองน่าจะเป็นอะไรสามสี่เป็นอะไรนะคะอ่ามันก็กลับไปดูในรู้จักคำนำเรื่องได้นะคะ วันนี้คุณครูก็มีแค่นี้นะคะอ่านักเรียนไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนะคะก็ขอให้สอบถามผ่านไลน์ห้องเรียนได้นะคะแล้วก็ครูย้ำนะคะให้เขียนชื่อทุกใบนะคะในแบบฝึกหัดเขียนชื่อนามสกุลทุกใบแล้วก็เวลาถ่ายรูปนะคะให้นักเรียนถ่ายให้ชัดนะคะถ้าภาพเบลอครูจะตรวจไม่ได้นะคะถ่ายให้ชัดเจนแล้วก็ส่งให้ตรงอัลบั้มด้วยนะคะวันนี้คุณครูก็ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะในบทที่ บทที่หกนะคะให้นักเรียนไปอ่านเรื่องพลางๆได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบาย